Anthocyanins พลังสีม่วงที่ปกป้องชีวิตคุณทุกอณู ใครจะคิดว่า สีม่วง แดง น้ำเงิน ที่ซ่อนอยู่ในผลไม้เล็กๆอย่างบลูเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ ทับทิม หรือองุ่น จะเป็นเหมือนโล่ชีวภาพที่ครอบคลุมร่างกายได้ขนาดนี้ ในสมอง Anthocyanins ช่วยปกป้องประสาท ลดการอักเสบ ลดการทำลายโปรตีน ลด ROS และยังช่วยยับยั้งการตายของเซลล์ประสาท ในตับอ่อนและระบบน้ำตาล มันลดการสร้างและการดูดซึมกลูโคส ควบคุมการปล่อยน้ำตาลจากตับ เพิ่มการตอบสนองต่ออินซูลิน และกระตุ้นการสร้างอินซูลินในตับอ่อน กลายเป็นเกราะต้านเบาหวาน ในหัวใจและหลอดเลือด Anthocyanins ลด ROS ปรับการทำงานของเอนไซม์ไมโตคอนเดรีย ป้องกันหัวใจล้มเหลวและโรคหลอดเลือด ในโรคอ้วนและเมตาบอลิซึม มันลดระดับไขมันในเลือด ลดกรดไขมัน เพิ่ม วี แอล ดี แอล และเร่งการเผาผลาญกรดไขมัน เสี่ยงโรคอ้วนและกลุ่มเมตาบอลิซึมลดลง และที่ทรงพลังที่สุด Anthocyanins ทำหน้าที่เป็นนักฆ่าเซลล์มะเร็งเงียบๆ ด้วยการกระตุ้นอะพอพโทซิสและออโตฟากีในเซลล์ผิดปกติ พร้อมกับกดการส่งสัญญาณที่ทำให้เซลล์มะเร็งเติบโต ทั้งหมดนี้ทำให้ Anthocyanins ไม่ใช่แค่สารสีในผลไม้ แต่คือเครื่องจักรชีวภาพระดับโมเลกุล ที่ออกแบบมาเพื่อปกป้องมนุษย์ ตั้งแต่สมอง หัวใจ ตับ ไต จนถึงทุกเซลล์ในร่างกาย ข้อสำคัญ นี่คือกลไกระดับโมเลกุลจากงานวิจัยเพื่อการเรียนรู้ ไม่ใช่คำแนะนำการรักษาเฉพาะราย หากคิดจะใช้สารสกัดหรืออาหารเสริมเพื่อสุขภาพ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเสมอ ถ้าคุณชอบการเล่ากลไกสมุนไพรและสารอาหารแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพราะยังมีอีกหลายรหัสลับจากธรรมชาติ ที่รอให้คุณค้นพบไปด้วยกัน